สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม Good morning นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีหัวเช้าครับผม FC ชาวใต้ทุกคน มาดีๆ มาเลยมา ไป ไป นี่นะครับ ทีมงานรถตู้และน้องอุ๋งอิ๋งก็เดินทางมาถึง ลงจากเวทีก็กลับบ้านนะครับผม พักผ่อนนะครับ นอนกันเงียบ แล้วก็พ่อรุ่งครับ ด้านหลังเป็นรถของพ่อรุ่งเนาะ พาสาวน้อยดีๆ ก่อนครับผม มาเร็ว ไปเข้าห้องน้ำ ไป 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 ไปเข้าห้องน้ำ พาสาวน้อยดีๆ เข้าห้องน้ำก่อนครับผม มาเร็วน้องมา มาเร็วมา นี่มา ดีๆ ปู่ 5 โมงกว่าๆ ประมาณ 5 โมงครึ่ง 5 โมง 40 เกือบๆ 6 โมง แกก็จะออกมาจากบ้านแล้วนะ ดีๆ ตัวว่วงครับปู่ นี่ยังไม่สว่างดีทีนะครับ ประมาณ 6 อย่านะ อย่านะ นี่ เนี่ย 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 อย่านะ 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 ไปเร็ว เร็ว ยังอีก ยังอีก ฮะ ยังอีก เนี่ย เนี่ย ออก ไป ไป ยังอีก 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 ไปเร็ว ไปเร็ว ไป ไป ยังอีก จะไปไหม ไปเร็ว ยังอีก อย่านะ ยังอีกยังอีก ปล่อยไม่ปล่อย ปล่อยไม่ปล่อย ปล่อยเร็ว ยังอีกยังอีก ยังอีก ยังอีก จะปล่อยไหม พูดไม่ฟังนะ นะวิ่งไปเล่นกับพี่โดแล้วมาอีกนะ จะปล่อยไหม ปล่อยไม่ปล่อย เนี่ยปล่อยไหม ปล่อยมั้ง ปล่อยไหม เอา น้องกินได้ถุงใส่เนื้อหามาเร็วมา หมอกกับผมมันจะหมอกมากเลยแต่พอกลางวันร้อน ก็ว่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ แต่ว่าจะหมอก กลางวันจะร้อน นู่น ไปช่วยปู่เอาวัวออกจากคอกนั่นไป ไปเลยไป ลุกเร็วไปเดินไป ไป เนี่ย มา ก็ไปตัวกับดีดี ก็ได้เล่นน้ำเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ ตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ไม่โวยวายไม่อะไรทั้งสิ้นครับผม น้ำบายตรงบายตัว แต่เนี้ยลุงเดียจะเอาแบบที่พอจิตาบอกว่าข้องนอกบ้านทุกอย่างก็คือถ้าเห็นว่าเขากินก็คือ ห้ามเขาเด็ดขาดครับ ไม่ให้กินอะไรแม้แต่อย่างเดียวแกว่าให้กินของที่ว่า ใส่กระบะ ข้าวเขานะครับ ใส่ชามข้าวพอเขาพอ ฝึกเขาทุกวันแบบนี้จนให้เขารู้ว่าของนอกบ้านคือไม่ให้กินเด็ดขาดครับ ไม่ไหวเลยครับ เอานั่งเร็วนั่งนั่งอยู่นี่แหละนั่งลง นั่งลง เอาเร็วนั่ง นั่งลง ปูกับปูวัวออกจากคอกนะครับผม ตัวนี้เป็นเจ้าเตียก่อน อย่านะอย่านะ อย่านะ เนี่ย นั่งดูปูเนี่ย มาแกวจากคอกไปช่วยปูอะไปเร็วไป ฮะ ไปช่วยปูเหรอ ไปช่วยปูไหม ไปไหม ทำไมไปกับหนังอยู่นี่แหละ หน่วยเตียครับกว่าจะได้เสด็จ ยืนเยี่ยวครึ่งชั่วโมงเลย ไปเร็วไปช่วยปูมาจากการเตียที่ไปมันไม่เดินไป มันไม่เดินไป โอ้ยดึงกันเนื้อ จัดการที่ไป เดินแล้วเดินแล้ว มันยังเหี่ยวไม่สุด มันยังเหี่ยวไม่สุดนะครับมันก็เลยไม่ยอมเดิน ปูแกก็เลยดึง ปล่อยใหญ่นะครับ เอาอีกเอาอีก เอาแต่ยาคือให้กินนะ แต่อย่างอื่นห้ามทุกอย่างครับ อย่างเช่นที่พออาจิตาบอก อย่างตอนนี้ยังฝึกก็ได้ครับ ลุงเดียพามาหลังบ้านเลยนะครับวันนี้คือต่อไปเนี่ยลุงเดียคิดว่าจะไม่ไปหน้าบ้านแล้วครับ เพราะนึ่งหน้าบ้านอะไรรถมาก นะครับบุญวาย เดี๋ยวต้องให้เขารู้จักรถอีกนิดนึงครับ เอาแค่นั้นพอครับคือนึ่งก็ให้เขาเชื่อฟังว่ายึด ก็คือถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นเกิดมีแก้ไรข้าวบ้านอะไรประมาณนี้ แต่เขาเชื่อฟังครับ คำว่ายึด แล้วก็จ้องอาหารข้างนอกครับผมห้ามกินเด็ดขาด แล้วก็ซ้ำรสพอครับผมให้เขารู้จักรส อย่างอื่นไม่ต้องฝึกได้มาครับผมเอาแบบบานๆ ให้เขาเป็นธรรมชาติธรรมชาติไปครับ มา ดีๆ หยุด มาเร็ว มานี่มา น้อง มาเร็ว มา มาเร็ว มา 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 เร็ว ไม่เอา <laughs> ไม่ต้องการเลย ฉลาดนะ ฉลาด ฉลาด มานี่มาเร็ว ไป ไป เออ ไป <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยว เขาให้ลุงเดียร์ถือไม้ <laughs> ถือไม้คู่ครับ <laughs> ขาเอาไปทิ้ง ขาเอาไปไหน ดู ขาเอาไปทิ้งเลย เดี๋ยวดูความฉลาดของเขาครับ ดู <laughs> ขาพาวิ่งไปแล้วครับ ไปหักไม้ของลุงเดียร์ทำไม ดูความฉลาดครับ ยังมีอีกเยอะ ไม่ต้องห่วง ถ้าดื้อ ถ้าดื้อยังมีอีกเยอะ <laughs> ดูครับ ดูไปกัดไปหักเป็นตอนครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ยังมีอีกเยอะ <laughs> ดู อ่ะ เอามา ไปแล้ว ไป ไป เก่ง เก่ง เออ เร็ว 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 ไป ไป เออ ไปนะ เออ เก่ง เก่ง เออ เออ ไป เอา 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 อยู่ไหนอะ หาเจอเร็ว ไม่มี ไหนอะ อยู่ไหนเร็ว หาเจอ อยู่ไหนเร็ว ไป เร็ว หาเจอ อยู่ไหน เอา ดูดิ เจอไหม เจอยัง เจอยัง อยู่ไหน จะเหยียบมันอยู่แล้วฮะ น้องเหยียบมันอยู่แล้วฮะ มาเร็วนี่ อันไหนนี่ อันไหน อันไหน ฮะ หาเจอเร็ว เร็ว ไหน นี่ไหม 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 อันไหนเร็ว หา หา หาเร็ว หาเจอเร็ว <laughs> นั่งทับอยู่แล้ว นั่งทับอยู่เลย ยังไม่เจอไหน เจอยัง เจอยัง <laughs> เออ เจอยัง โอ้ย เก่งๆ เอามาเร็วมา พาวิ่งครับ ก็รู้ว่าเป็นไม้ที่ลุงเดียร์ <laughs> คู่ก็ เอามาเร็ว เอามา <laughs> เอามา เอามาเร็ว เอาไปเร็ว <laughs> เนี่ย เดี๋ยวนี้ตาดื้อก็เนี่ย <laughs> ทำมึนครับ ทำมึน <laughs> ทำมึน <laughs> โอ้ ที่วัดนะครับ สงสัยเสียงกลองตีตั้งแต่เช้าเลยครับ อารมณ์ดี เอาอารมณ์ดี นี่วาสนานะครับ ตัวนี้นะครับ ปู่จูงออกจากคอกเป็นตัวที่สองนะครับ เอาไอ้เตี้ยก่อนครับผม ไอ้เตี้ยก็คือควายนะครับ นี่วาสนานะครับผม ที่ว่า FC ตามหาอยู่นะครับผม นี่ตัวเบ้อเร่อครับ โดยมีสาวน้อยดีๆ นั่งมอง ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วยปู่ ตัวโตนะครับ ดีๆ วาสนานะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ปู่ขยันจริงครับ เอากัน เอาสองตัว เอาสองเนาะ เอา เอาหลายฟัด <laughs> ดูครับ เอาทีละตัว ทีละตัวนะครับ นี่ครับ เช้าๆ บรรยากาศนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ สบายสบาย เรียบง่าย ไม่เหมือนในเมืองกรุงนะครับ นี่พูดแบบภาษาบ้านๆ นะ คือเขาเรียกว่าเมืองกรุง นี่ป่านี้นี่คือไม่ต้องห่วงครับ วุ่นวาย เสียงรถเสียงรา โอ้ สารพัดครับ ชุลมุนวุ่นวาย หัวเช้าๆ นะครับ ถ้าในเมือง แต่นี่ก็เป็นเหมือนกับบ้านนอกบรรยากาศ สดชื่น ง่ายๆ เรื่อยๆ ตามวิถี ดีดี้ มา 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 เร็ว นี่พ่อใหญ่ก็เอาออกทีละตัว ทีละตัวนะครับ แต่ส่วนเด็กๆ นี่แกไม่ต้องจูงนะครับผม บางตัวก็ดื้อ บางตัวก็ดื้อ ยื้อกันพัก <laughs> ไปดีดี้ ไปไล่มา ไปดีดี้ ไปไล่ เออ ไล่เลย ไป ไป เออ <laughs> ดีดี้ไปช่วยไล่ <laughs> เอานะครับ ตลาดมาแล้ว โอ้ น้องไปช่วยไล่เหรอตะกี้ โอ้ เก่ง เก่ง น้องเก่ง สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม แล้วก็ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะครับผม กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ครับ <laughs> นู่น ไปหยอก ไปหยอกสองตัวนู้น <laughs> หยอกก็หยอกก็ เออ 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 ซึ่งสองตัวนี้ไม่ใช่กลัวครับ ไปหยอกก็ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอานะ นี่ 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 เนี่ย เดี๋ยวโดนด้านหลังอีก เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีกนะ <laughs> นี่ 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 ก็บอกว่าอย่า เดี๋ยวมันจะโดนด้านหลัง เดี๋ยวมันตึ๊บเลยแหละ นะ ไม่อย่าเข้าด้านหลังนะ สอนตลอดใช่ไหม วันก่อนโดนไปทีอีกแล้วไม่นะ เอาไป เดี๋ยวสลับนีโอ ดุกดิกบ้างไป เดี๋ยวทีนี้ก็ไปหยอกก็ <laughs> ทีนี้ก็อย่านะ อย่านะ เนี่ยพ่อใหญ่ก็เอาออกจากคอกนะครับผม จนหมดทุกตัว ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวลุงเดียพาดีดี้ไปก่อนครับ สลับกับหมูอ้วนครับ เดี๋ยวหมูอ้วนมีงอนแล้วครับ แล้วคลิปนี้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ป้านางจ่ายตลาดอยู่ มา มาเร็ว มา มา โน่นเสียงหมูอ้วนโวยวายแล้วครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับ มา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 ไม่ต้องไม่ต้อง ไปแล้ว ไม่เอาไม่ทันแล้ว แน่แน่แน่ จากเมื่อวานรถเต็มหน้าบ้านวันนี้เหลือสองคันครับ แต่ทยอยพอหากไม่อากาศทยอยไป ธุระส่วนตัวอะไรด้วยครับไปเจอกันที่นู่นครับผม ครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม อ๋อ
ลุงเดียอ้วนขึ้นนะ มีคนทัก
ใครว่า
FC
อ้าว
เนี่ย คาบเชือกโยนให้ฉัน
เหรอ เอากลับเดี๋ยวจะรับให้ สุดล่อกล้องปะนางก่อนครับ นู่นครับดู ดูดูดู ดูดูครับ ไปขึ้นขึ้นเลยขึ้นขึ้น มานี่มา เอากับเจอไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม